เนาะเจ๊จะไปซื้ออะไร ครับกับสวัสดีครับผมสวัสดีกันยามบ่ายครับยามตอนบ่ายๆครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ วันนี้พาเจ๊ มาซื้อของครับดูซื้ออะไรไปขายอีก บ้านกวดฝนตกครับพี่น้องนี่ ฝนเริ่มตกแล้ว พาเจมาซื้อของครับ ซื้ออะไร เอาไปขาย
เออพรุ่งนี้วันแม่
วันแม่อะไรอีก
ก็พรุ่งนี้วันแม่
เอาไง
เอา
ไม่รู้อ่ะ
ไปอยู่ไหนมา12 สิงหาวันแม่
อ้าวเหรอพรุ่งนี้วันที่12ไง
เออ
โอ้พูดเลยเหรอ
อยู่บ้านด้วยจ้า
ฮะ พรุ่งนี้ก็จะออกมาถ่ายคลิปอะไรเดี๋ยวกลับแต่วัน
อืม
ฝนตกแล้ว
แวะร้านงามด้วย
พาเจมาซื้อของครับตอนบ่าย
ลืมส่งของลูกค้าอีกปุ๊บเครียดเลยว่ะ ก็ตั้งใจว่าจะมาส่งของนั่นแหละ
ส่งของอะไร
ก็ตก
ก็บอกว่าให้เอานั่นไปนะไอ้ กล่องอะ เอากล่องที่ร้านไปเลย กระจกมันไม่แผ่นใหญ่หรอก นู่นฝนมาแล้ว ตกแน่นอนไม่เหลือ ฝนทำ โทหนึ่งแล้ว นี่เข้าเกียร์ยากไม่รู้เป็นไร ต้องไปตั้งคาร์ดใหม่ก่อน จะไม่ให้มันอ้วนได้ไงดูกินวะ
ผลไม้ไม่อ้วน
เชื่อไหมต
งามนะงามนะ
อนคบกันแรกๆนี่น้ำหนัก50แล้วตอนนี้ล่ะ
70
<laughs> น้ำหนักอะไรนะ
70
อยู่กันกี่ปี
เอ๊ะงามงาม
เฮ้ยยังไม่ถึง คบกันกี่ปีอยู่ด้วยกันมากี่ปี น้ำหนักขึ้น50 โล
ไอ้บ้าไม่ใช่50 โล20 โล เนี่ยร้านแฟกอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งให้ละ
ไหนร้านเนี่ยร้านแฟกนั้นเนี่ย
อ๋อข้าวหางามอืม
อ๋อส่งแฟกใช่ไหม
อืม
มาซื้อของเลยซื้อของไปขาย
โอ้โหขนมปี๊บนี่ไม่กี่อันเลย
ดูครับกินก็บ่เอิญทุกคน กินก็บ่เอิญใคร ดูอ้วนตันตึกครับดูท่าเดินไป ตอนคบกันใหม่ๆเนี่ยผมกับเจ๊เนี่ยตอนคบกันใหม่ๆนะ โอ้หุ่นอย่างดีครับอยู่ด้วยกัน 3-4 ปีครับดูครับ อ้วนเหมือนหมูครับ <laughs> นินทาเมียอีกแล้วคอย นี่ก็ซื้อของไปขายครับ พี่น้อง ดูหน้าดำแล้วเนี่ย ออกถ่ายคลิปครับ ไปไหนมาไหนต้องพกแมสนะครับผม แมสมีเต็มรถครับคันนี้ไม่ต้องพูดถึง ก็อันดับแรกก็ ขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่กด Subscribe ถึง10,000 Subscribe นะครับผมแล้วก็อันนี้นะโอ้โหน้อง ว้าย สาวไหม ที่คอยถ่ายเจ้า เอวลอยไหม ให้ตายสิ ตอนนี้ก็อยู่นี่แหละบ้านกรวดครับ เจ๊ก็ไปซื้อขนม อยู่แหละ โอ้ยพี่น้องฝนตกอีกแล้วพรุ่งนี้จะมีทีมงานไหนวิ่งงานไหมเนาะ พี่น้อง ฟ้าอึมครึมมาแล้วครับนุ่นเห็นไหมมืดตึ๊บ มืดหมดแล้ว มืดทุกด้านครับ ดูเจ๊เขาไปซื้อเค้กนะ นี่ก็เราจะมารับเค้กอีกร้านหนึ่งนะครับไปขายที่ร้านนะครับ แล้วก็ซื้อราคาส่งไปแล้วก็บวกเพิ่มนิดหน่อย5 บาท 10 บาทก็บวกไปนะครับ แต่ลูกค้า ซื้อเยอะมากวันแม่ครับพรุ่งนี้วันแม่เจ๊ว่าอย่างนั้นบอกว่าจะเอาเค้กไปขาย นะครับ ส่วนนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะก็ ของกินของเจ๊เขาครับ อู้รถแรงเวอร์ ปิ้วไอ้แซก ไอ้แซก แซกไปไหน อร่อยครับ อร่อยมาก พาเจ๊มาซื้อของยามบ่ายครับ ฝนเริ่มตกแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปไหนด้วยครับทุกคน ก็ไม่แน่ก็กลับบ้านไปลงคลิปให้ FC ได้ดูครับ รอเจ๊มาก่อน มาแล้ว
แล้วทางตลาดนี่ผมว่าเคอรี่ไอ้แฟกส่งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นกระจก ไม่แนะนำให้ส่งเพราะว่ามันจะแตก
เวลาคนอื่นทำไมส่งมาได้ล่ะ
ฮะ
เวลาเจ้าอื่นเขาเวลาเขาส่งมาเขาไม่ส่งมาได้
กิ๊กส่งของ แฟกนี่แหละเขาก็ส่งมาเอ้ยกิ๊กส่งของ JNT ไง เอ๊ะแกพึ่งรถใหญ่ แวะตลาดนิคมให้หน่อยนะ
แวะซื้ออะไร
จะดูร้านเค้กว่าเปิดไหมจะดูขนมปี๊บ
ร้านเค้กไหนอีก
ร้านเค้กอยู่ในตลาดสดน่ะนะ ที่กิ๊กเคยไปซื้อน่ะนะร้าน ที่ขายขนมปี๊บน่ะนะ
อ้วนตุ๊บ แดดออกแล้ว ไม่ตกหรอกนี่ฝน <coughs>
อืม
อะไร
แม่ ลาด
จะซื้อขนมปี๊บซื้อขนมอะไร
เอฟ
เค้กอะไร
เอาซื้อขนมปี๊บไปร้านเค้ก
ซื้อขนมปี๊บที่ไปอยู่ร้านเค้ก
อยู่ในตลาดสดนั่นแหละพูดง่ายๆ
สดตรงไหนมันไม่สดเลย
แม่เอาลากข้าวหนึ่งถุงอย่ามาเอาน้องเต้ย
หนึ่งคุง
คือเค้ก
หนึ่งคู
เค วันนี้โคมาเลยไหม เคย เดี๋ยวเต้ยมาเอานะ
รัดหน้าหนึ่งคุง
ดาดาหมู กิ๊กเลยจะนั่งไม่ได้ไม่ได้มีที่นั่งบายบายเลยปะ
ทำไม
อืม
อ้วนเนื้อเลย กินเข้าไปกินไปอีก ข้าว
เผื่อยังไม่รู้
ฮะ นี่ครับก็ พามาซื้อของซื้ออะไรครับ กล่องส่งของวัสดุนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ ไร้สาระมากครับ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม กดตรงนี้แหละ ตุ่มสีแดงนะทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ